It took me like forever to get through to you, Misty blue. In any kind of weather, I thought of you, Misty blue. It's hard to know, but no one comes close. An undiscovered landscape filled with hope. You are, you are golden territory, let it show. On the corner of Baker Street.
ตอนนี้อากาศคือแบบอุ่นแล้วนะคะ เนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วอะค่ะ ตอนเช้า ก็ประมาณ สิบเอ็ดสิบสอง องศานะคะ แต่มันจะแบบไม่เย็นเยือกอ้าอย่าลูกอย่า มีเครื่องวุ้นเส้นอบหม้อดินนะคะ แล้วพอดีมีกุ้ง เดี๋ยวเอามาทำกันกินเป็นข้าวเช้าค่ะ แค่เส้นน้ำปรุง แล้วก็น้ำแค่นี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาอบไว้ สอง นาที แล้วค่อยใส่กุ้งก็เสร็จเลยอะ เสร็จเรียบร้อยอ่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นแบบง่ายมากๆ วันนี้ต้องออกไปดูบ้านหลังหนึ่งนะ เพราะว่านายหน้าที่เราซื้อบ้านสวนกับเขาโทรมา บอกว่ามีบ้านที่ราคาโอเคนะ มาดูไหม ก็เลยอ่าไปดูหน่อยก็ได้
Beside me, heart wide open. And I can focus on nothing but you. What a feeling.
มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวหาตรงที่จอดก่อน เพราะว่าจอดไม่ได้ค่ะ ถนนมันแคบมากเลยเนี่ย ถ้าจอดหน้าบ้านคือรถคันอื่นก็สวนไม่ได้เลยอะ นี้ดูมีดันจิเยอะนะ ดันจิก็คือเหมือนแบบเขาเรียกอะไรคะที่บ้านเราแฟลตอะแฟลต มาถึงเขาก็มาวัดที่จอดรถให้ดูเลยนะคะว่าไซส์ธรรมดาก็จอดได้ถ้าเกิดแบบเอาตรงชัตเตอร์ออกก่อน แล้วบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่ไม่ใช่บ้านไม้นะคะ เป็นเหมือนกับเป็นโครงเหล็กอะอายุประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ก็ยังแบบสภาพดีอยู่ ส่วนพื้นนี่แทบจะทุกห้องเป็นตาตามิหมดเลยนะคะ แต่ว่าเขาเอาพรมมาปูไว้ค่ะ คือจริงๆ ถ้าตาตามิมันเยอะเกินไปก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะเพราะว่าคนสมัยนี้จะชอบพื้นแบบพื้นไม้มากกว่า ส่วนผนังนะคะ วอลเปเปอร์คือต้องเปลี่ยนหมดเลย เพราะว่ามันมีรอยดำรอยกระด่าง แล้วก็ลายค่อนข้างจะดูโบราณ ครัวก็ค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือห้องอาบน้ำค่ะ เพราะว่าเขา reform เป็นแบบเซตใหม่หมดเลยอะห้องน้ำนี่ก็เปลี่ยนแค่พื้นก็ใช้ได้แล้วค่ะ สภาพโอเค แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองกันนะคะ แต่ชั้นสองคือไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะว่าเป็นมีสองห้องก็จริง แต่ว่าประตูมันเป็นแบบทะลุกันน่ะ แล้วตรงระเบียงคือแบบออกไปอันตรายมากค่ะ จะถล่มได้ หลังนี้เขาขายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเยนนะคะ แต่คิดว่าก็ต่อได้อีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าบริษัทของนายหน้าเนี่ยเขาซื้อมาแล้วก็ขายเองค่ะ ด้านนอกคือไม่มีปัญหาเลยนะคะ สวนโอเคไม่รก แล้วก็มีห้องเก็บของขนาดใหญ่ ข้อดีของบ้านหลังนี้ก็คือทำเลค่ะ ทำเลคืออยู่ใกล้กับคอมบินี่มินิสต็อปมากค่ะ มองไปตรงนั้นคือเห็นเลยนะคะ แล้วก็รอบๆนี่เต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย ก่อนกลับบ้านก็จะมาเอาผ้ามาซักก่อนนะคะ ตั้งแต่วันที่ไปเอาที่บ้านแม่น้ำมายังไม่ได้ซักเลย รอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปซุปเปอร์กันค่ะ ที่ซุปเปอร์เฮวาโดนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านซักผ้าค่ะ จริงๆก็ไม่ได้ไกลบ้านเรานะคะ แต่ไม่ค่อยได้มาเฉยๆ นี่เขาบอกว่าเป็นเต้าหู้งาค่ะ แล้วก็มีเต้าหู้ซากุระ ไม่ได้มานานมากนะคะ ของเขาก็น่ากินนะเนี่ย ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ เนี่ยตกไม้ละร้อยเยนเองอะค่ะ โอ้โห ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนี่ย เป็นอุด้งค่ะ เป็นป้ายลดราคาเราก็ซื้อไว้ก่อนนะคะ จริงๆซุปเปอร์ที่เนี่ยก็ดีนะคะเนี่ยเห็นแบบของลดเยอะเลย อ้าว ดูไปดูไปลดทุกอย่าง โอ้โห คือเขาใช้ป้ายสีเหลืองแดงเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าของมันถูก อันนี้นมที่เห็นราคาถูกๆไม่ถึงสองร้อยเยนนี่เป็นพวกนมพร่องมันเนยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นโยเกิร์ตค่ะ เนี่ยมีแต่ของลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือของเขาดูไม่แพงแล้วก็ลดราคาอีกด้วยอ่ะ สงสัยต้องได้มาที่นี่อีก เขาก็ขยันลดราคานะคะเนี่ย นี่มันเพิ่งกี่โมงเอง ลดหมดแล้ว อ๋อ ก็ขายถูกจริงอ่ะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนเอง ได้ตั้งเยอะ โอ้ อันนี้ดูเป็นกล่องน่าชิม ลองซื้อดูค่ะ หมดนี่นะคะ หกพัน เยนนิดๆ แสดงว่าถูกมากจริง อันนี้ แปดสิบแปด เยนนะคะ รสชาติก็โอเคนะคะ คือ แปดสิบแปด เยนได้เท่านี้คือดีแล้วค่ะ ไม่ได้เข้มข้นอะไร แต่ก็โอเค อร่อยใช้ได้ เสร็จแล้ว พาเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่แวะกลับมาบ้านมาดูหมาแมวนะคะ แล้วนี่เดี๋ยวออกไปข้างนอกต่อค่ะ พอดีลูกค้าที่ซื้อบ้านอะมาที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยเดี๋ยวแวะไปหาเขาหน่อย
It took me like forever to get through to you, Misty Blue.
อันนี้ค่ะ ดูลูน่า ลูน่าเป็นคนที่แบบหมาไม่ค่อยชอบลูน่ากัน เพราะชอบทำตัวกวนเขา เนี่ยดูค่ะ เขาอยู่ข้างนอกก็เลยแบบ โอ้โห เป็นนั่งใกล้ๆอะมองแบบ หืม รอเขามากอะ ทำตัวอย่างนี้ตลอด <laughs> รอก่อนลูก อากาศเริ่มหายหนาวแล้วนะคะ เราก็พาหมาไปเดินเล่นได้ ก็เริ่มจากไลล่าก่อนเลย โอ้ย ไลล่าแรงอะ ไลล่าเขาไม่เคยไปฝึกเหมือนลิลลี่นะ อาจจะไม่ค่อยรู้วิธีเท่าไหร่ ไม่ไปไหนไกลนะ ซ้อมอยู่แถวบ้านก่อน ซ้อมฝึกก่อน
On the corner of Baker Street, I met you that first time. And I have kept you in my mind
ทักทายคานก่อนลูกคานอยู่นี่คาน
since then.
คานครับ
Hey, you know when.
คานไม่มีโอกาสได้เห็นหมาเลยเนาะ
Oh, nothing comes.
โอเค เดินที่บ้านคล่องแล้วก็ออกสู่โลกภายนอก คือไลล่าก็ต้องฝึกแบบว่าถ้าเห็นคนน่ะต้องให้เขาชินกับคน เพราะว่าตอนเนี้ยไปรษณีย์มาที่บ้านคือเห่าแหลกมาก แต่ลิลี่กับเลไม่เป็นนะคะ ห้ามเข้าบ้านคนลูก อันนี้มองไปข้างหน้าเห็นคุณยายอยู่คนนึง อย่าไปเห่าเขาก็พอแล้ว หนู หนูขึ้นมาจะลงไปในนั้นไม่ได้ โอ้ย มันเป็นแบบว่าไร่นา ไม่ใช่นา ไร่สวน สวนของคนอื่นนะลูก ไล่ล่ะ นั่นไง คุณยายเข้ามาทักทายก็ห้องห้องทักทายเข้าไปสองที โอ้ย เดี๋ยวรอมาหมาว่างๆมาจะพาหนูไปสวนสาธารณะใหญ่ๆเนาะ เพื่อไปเจอหมาด้วยกัน ดีหน่อยแถวนี้มันแบบไม่ค่อยมีคน อุ๊ย หมาบ้านนู้นดันมาเห่าไลล่าอุ้ย หนูหมาจิบะเห่าหนูอะลูกน้องนั้นเขาอยู่ตั้งไกลมองเห็นหนูอีกอะ โอ้โหเก่งจริง บ้านนู้นเขาเลี้ยงหมาข้างนอกอะ แบบสมัยก่อนคือแบบคนเฒ่าคนแก่เขาจะเลี้ยงแบบให้หมาเฝ้าบ้านอะ โดยเฉพาะหมาจิบะเราจะแบบเหมือนเป็น image ว่าแบบจะอยู่บ้านหมานอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยเลยอย่างนั้นเลยอะ เอ๊ะก็เหมือนเจ้าขาวบ้านชินจังอะเขาก็เลี้ยงไว้นอกบ้านเหมือนกัน ก็ถือว่าเราจะได้เดินออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวก็ต้องพามาวันละตัวเพราะว่า มาทีเดียวพร้อมกันไม่ได้นะแรงเกินเด็กๆไม่มีใครอยู่นะไปเล่นกับเพื่อนอยู่ส่วนป้าป่าก็กลับมาบ้านแล้วเขาก็พักผ่อน ก็ให้เขาแบบว่ากินกาแฟของเขาไปมีบททดสอบแล้วข้างหน้านั้นมีเด็กเล่นบาสอยู่ <laughs> อุ้ย ไงดีก็ต้องฝึกแหละอะไลล่าเดินไปผ่านเด็กก็ผ่านลูกมา ก็จะได้เดินเล่นช่วงเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเริ่มร้อนก็จะเดินไม่ค่อยได้เดินได้กลางคืนหรือไม่ก็ตอนแบบเย็นๆไม่ให้เท้ามันแบบมันร้อนอ่ะ แล้วพอหนาวก็ไม่เดินนะเพราะว่า คนจูงหนาว โอ้เด็กบ้านเราแบบไม่ได้ชอบเล่นบาสไงไม่งั้นเราก็ได้มีแบบที่ชุดบาสอะไรอย่างนี้เนาะ ดมกลิ่นทุกอย่าง มีแต่ความกลิ่นแปลกๆเนาะ อันนี้มันที่วางขยะลูกมันก็จะมีกลิ่นขยะเยอะหน่อย ไรล่ะออสวาริ โอเค คิว เค ลูกพักก่อนนะโอเคพักแป๊บนึงอ่าเก่งมาก มาเตะเลยล่ะมาเตะมาเตะ โอเคเก่งมากฟังคำสั่งอยู่นอกบ้านได้อ่ะไปเดินกันต่อโอเค หนูต้องแบบดมทุกเสาอะเสาอื่นมันอาจจะมีแบบน้องหมามาฉี่แน่เลย มีเด็กปั่นจักรยานมา อยู่นิ่งๆก่อนดีกว่าเนาะโอเคไม่เห่าเด็ก <laughs> โอเคถึงบ้านแล้วเก่งมาก
ここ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 こ。うん、待って。最後。
ช่วงนี้คือเป็นแพ้เกสรต้นสนหนักมากค่ะ คือยังไม่ได้ไปหาหมอยังไม่ได้กินยา ไม่ได้ซื้อยาอะไรมากินเลยอะ ทำให้เสียงแบบเหมือนคนเป็นหวัดตลอดเวลา อาการมันจะเหมือนคนเป็นหวัดอะค่ะ มีน้ำมูกจาม คันตา เอ่อ ก็เลยแบบว่า <coughs> ก็อาจจะแบบพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้จะลงคลิปสั้นเยอะหน่อยนะ เพราะว่าลืมไปว่าเราทำคลิปลงใน Facebook แล้วอะค่ะ ก็เลยเอามาลงในนี้ด้วยละกัน ไหนๆก็ทำแล้ว แล้วก็ลืมลงใน YouTube ทุกทีเลย ทำแต่ใน Facebook อะค่ะ ก็อาจจะแบบเห็นคลิปสั้นขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ ต่อไปนี้ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
An undiscovered landscape filled with hope. You are, you are a golden territory, let it show. Let the world know. An undiscovered landscape filled with hope. You are, you are a golden territory, let it show. Let the world know.